เหลือแค่นั้นแล้วค่ะ
จริงเหรอ
ไม่ถึง 10กระสอบเนาะ
ค่ะ สวัสดีค่ะพี่ปูนะคะ081นะคะ081นะคะ อันนี้เดี๋ยวให้ดูนะคะ นี้เปิดตั้งก้อนเลยนะคะ ดูจากข้างบนแค่นั้นเองนะคะแป๊บเดียวนะคะ คุณลูกค้าขอคุณลูกค้านะคะ ดึงลงให้พี่หน่อยค่ะ
สวยมาก
ขอคุณลูกค้านะคะ ไม่ใช่ไม่ใช่อย่าไปดึงลง ดึงผ้านี่ลงให้พี่หน่อยเออเดี๋ยวนะคะ
สวยค่ะ
ก็จะโกโก้เก๊กเวกนิดนึงนะคะ
มารับถึงที่เลย
<laughs> นี่มารับถึงที่เลยนะคะ นี่นะคะนี่นะคะ เดี๋ยวให้ดูนะคะ อันนี้สวยมาก
งานปักสวยมาก
งานปักสวยมากแล้วก็แบบไซส์ดีมากเลยนะคะ ใครอยากได้สนใจนะคะ รีบหน่อยนะคะ เพราะว่าของไม่ได้มีเยอะนะคะ นี่นะคะ ของไม่ได้มีเยอะนะคะ แล้วก็ใหม่ๆทั้งนั้นเลย ใหม่นะคะ นี่ถือว่าดีมากเลยนะคะ
อืม
แล้วเป็นพันชิ้นเลย
แล้วพี่เลย
นี่ยังไม่ได้เปิดถึงข้างล่างเลยนะคะ เปิดแค่ข้างบน
เปิดแค่ข้างบน20 ตัว
ข้างบนใหม่ใหม่มากนะคะ นี่อุ้ยเนี่ย ดีใจแทนลูกค้าเลยนะคะ เนี่ยลูกค้ามา รับหน้าร้านนะคะ วันนี้ส่งกระสอบ3กระสอบไปแล้วนะคะวันนี้เฉพาะขายชุดชั้นในเนี่ย เปิดของลูกค้านะคะ ก็โอ้โหเยอะมากเลยนะคะ ลูกค้ามาเปิดแล้วก็มีคนแบบสนใจติดตามเยอะมากเลยดูนะคะ ผ้าสะอาดผ้าใหม่มากเลยนะคะ นี่ดูนะคะ เนี่ยนี่คือสะอาดใหม่นะคะ เนี่ยทุกคนค่ะอยากให้ได้อยากให้โดนจริงๆนะคะ นี่ผ้าใหม่สะอาดแล้วก็สภาพนี่คือแบบ
สภาพดีมาก
โอ้เดี๋ยวนะคะน้องพี่ๆขาน้องๆขาคือบอกเลยนะคะ
ซื้อ
ว่าถ้างานแบบนี้นะคะ งานแบบนี้นะคะ งานกีนะคะ ไม่ต่ำกว่าตัวละ 2,000-3,000 นะคะ แล้วก็บอกนิดนึงค่ะ ว่านี่ไซส์ใหญ่ นะคะหน้าไซส์แบบไซส์ใหญ่
อ๋อ ไซส์ใหญ่ออกเร็วมาก
ใช่นี่ก็ไซส์ใหญ่ นี่คือไซส์ใหญ่นะคะ นี่ไซส์ใหญ่เนี่ยไซส์ใหญ่
โอเค
ๆ แล้วมีเนี่ยในนี่คือดีมากเลย นี่คือแบบโอ้โหนี่ผ้าแบบนี้พี่ชอบมาก มันออกเป็นแนวสปอร์ตแบบนี้มีในกระสอบนะคะ
อืม
แล้วไซส์นี่ไซส์ใหญ่ ๆ ทั้งนั้นเลย แล้วดูเล็กๆน้อยๆโบโบเนี่ยโอ้ยน่ารักทั้งนั้นนะคะ อยากให้ได้จริงๆ
ใหญ่ยังแน่นเลยเนี่ยใหญ่ยังแน่นเลย
นะคะนี่นะคะ ใหญ่ยังแบบโอ้โห เนี่ยดูนะคะ
อืม
สภาพนะคะ ใหม่มาก อย่างนี้นะคะ ไม่ต่ำ 2,000 3,000 นะคะ น้องๆขาบางคนพี่ๆขา
งานลูกไม้
บางคนอาจจะคิดว่าหุยทำยังไงดีนะคะ ก็ซื้อชั้นในใหม่ก็ได้ตัวละ35 บาท39 บาทไม่เหมือนกันนะคะ บอกเลยว่าไม่เหมือนกันแน่นอนนี่ตัวนี้นะคะ ดูดอกลูกไม้ แน่นๆแบบนี้เลยไม่เหมือนกันนะคะ ตัวนี้นะคะ ถ้าจะเป็นอย่างนั้นนะคะ ตัวนี้นะคะ ราคานะคะเดี๋ยวน้องดูราคานะคะ พี่ๆดูราคานะคะ ราคาเนี่ย80 หยวนนะคะ นี่80 หยวนนะคะ นี่แบบถ้าเต้าใหญ่ ๆ แบบนี้นะคะ ประมาณโอ้แพงนะคะ ไม่ต่ำ 2,000 3,000 นะคะ น้องๆขาแล้ว อยากโอ้โห
โอ้โหงานลูกไม
คือกระสอบนี้ดีมาก
้
นี่ค่ะงานดีมากดีมาก
งานลูกไม้นางก็มา
งานลูกไม้เนี่ยโอ้โหตายแล้วเนี่ย
ดูแท็กดูแท็กนาง
ค่ะดูแท็กนะคะเดี๋ยวดู เดี๋ยวคืออันนี้คืออะไรคะ Victoria's Secret นะคะนี่นะคะนี่ Victoria ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
Victoria's Secret
โอ้ยตายแล้ว ตัวนี้พี่ตุ๊กเอาไปอัพ200
นะคะ เห็นไหมลูกค้าบอกว่าได้200นะคะ นะลูกค้าอย่ามาเซ็นนะคะทีหลังนะคะรู้ความลับแล้วนะคะ
สวยสวย
<laughs> นี่สวยมาก
ไปแคนเซิลไปซี
นะคะ
ตัวนี้เด้อ
ค่ะ <laughs> ดูค่ะใหม่มากนะคะอ่ะเดี๋ยวช่วยหน่อยค่ะลูกค้าค่ะช่วยดึงมาให้ปูดูหน่อยค่ะ
นี
ช่วยดึงแบบเร็วๆให้หน่อยค่ะ
่ งานลูกค้า
นี่นะคะนี่แบบเร็วๆนะคะอ่ะเดี๋ยวแบบเร็วๆนะคะนี่โอ้โหโอ้โหแจ่มมากนะคะแจ่มมากจริงๆโอ้ตัวไหนก็ตัวนั้นตัวไหนก็ตัวนั้นทุกคนสวยมากทุกคนดูตัวนี้นะคะนี่ไซส์ใหญ่นี่ยังไม่ถึงด้านล่างนะคะ
สวยมาก อันนี้แค่ด้านบนนะนี่ เอออันนี้แค่ด้านบน
นี่อยู่ ดูนะคะเนี่ยยังไม่ถึงด้านล่างเลยนะคะบอกเลยว่าโหปังมากๆเลย
ฟัง
นะคะปังมากค่ะ
โอ้ยเพลิน
โอ้สวยมากนะคะลูกค้ายังกรี๊ดเลยนะคะไม่ใช่แค่พี่นะคะที่กรี๊ดนะคะไม่ใช่เล่นตลกนะคะเนี่ยไม่ใช่เล่นตลกในเรื่องจริงนะเนี่ย
โอ้ ย สแตนเลสมันสวย
นะคะ
อันนี้งานสแตนเลสสวย
ค่ะ สวยนะคะเนี่ยงานลูกไม้ก็แน่นมากเลยนะคะอยากให้ได้อยากให้โดนจริงๆแล้วก็เหลือแค่ไม่กี่กระสอบแล้วนะคะเดี๋ยวจะต้องโกยให้ลูกค้าแล้วนะคะอ่ะเดี๋ยวลองเลยค่ะโกยเลยค่ะนะคะนี่นะคะนี่โอ้โหโอ้โหเดี๋ยวถ้าตัวสวยๆนะคะเอาให้ดูหน่อยนะคะอู้ตายแล้วตายตายเอาวางเลยค่ะวางเลยค่ะพี่ปูส่องเองโอ้ยนะคะอย่างสวยเลยนะคะโอ้ยตายแล้วใหม่มากทุกคนค่ะ ใหม่มากจริงๆนะคะอ่ะเดี๋ยวขอพี่เดชถ่ายให้ปูหน่อยปูจะเอาให้ดูเลยตรงนี้เลย
ตรงนี้
นะคะเดี๋ยวเอาแบบเร็วๆนะคะ อ่ะนี่นะคะนี่นะคะโอ้นี่แค่จับนะคะนี่ ดูค่ะเนี่ย
นี่ออกใส่มา
โอ้โห เนี่ยเห็นไหมคะ
กระสอบนี้ออกไซส์ใหญ่ด้วย
ไซส์ใหญ่เยอะค่ะไซส์ใหญ่เยอะมากทุกคนนี่ก็ไซส์ใหญ่เนี่ยไซส์แบบนี้โอ้โห
ไซส์ใหญ่นางจะขายง่ายชัวร์
โอ้ได้กำไรล้นๆเลยไม่ต้องมาขอ อันโอ้ตายแล้วนี่นะคะไม่ต้องขอแล้วนะคะคราวนี้ไม่เชื่อแล้ว
อย่าบอกยาวป้านนั้น
นะคะไม่เชื่อลูกค้าแล้วนะคะลูกค้าบอกโอ้มันบ่งามบ่งามไม่เชื่อแล้วนะคะทุกคนดูก่อนนะคะนี่ดูนี่โอ้โหโอ้โหนี่ไม่มีแต่ไซส์ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยเนี่ยเดี๋ยวนะคะรีบก่อนนะคะเดี๋ยวลูกค้าจะด่าเอานะคะแต่ไม่กล้าด่าหรอก
สวยมาก ไม่กล้าด่าหรอก
นะคะ ค่ะลูกค้าไม่กล้าด่าเราหรอก เรา เนี่ยมีแต่จะด่าลูกค้า <laughs> กินล้อเล่นนะคะหยอกหยอกสนิทกัน
สนิทสนิท
ค่ะนี่โอ้โหโอ้โหแล้วโอ้โหใหม่มากนี่สีแดงเนี่ย ใหม่มากสีไม่ตกนะคะสวยมากค่ะ
สวย สวยมากสวยมากอันนี้มัน 999 9ก็
สวยมาก 999นะคะคาดเขียวนะคะ999คาดเขียวนะคะพี่เขาเปิด888แล้วเพราะไม่ชอบนะคะไม่ชอบไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวพี่บริหารเองอย่าเอาไปนะคะไม่ชอบนี่เราบอกเลยว่าเอ้ยไม่ต้องเอาไปเดี๋ยวพี่เอาไว้นี่เดี๋ยวปูบริหารเองคือปูก็จะไปทำความสะอาดไปคัดเอาแต่สวยๆ
แดงมาก
แล้วก็เอาทุนเอาอะไรแค่นั้นพอนะคะฉะนั้นเราโอ้โหนี่เป็นซีทู เนี่ยสวยมากแล้วเป็นไซส์ใหญ่เนี่ยเห็นไหมคะเนี่ยเป็น C2 ไซส์ใหญ่นะลูกไม้หนูขอหน่อยค่ะนะคะนี่โอ้โหไซส์ใหญ่เยอะไซส์ใหญ่เยอะแบบ
โอ้ยตัวนี้สวย
เป้งๆนะคะ
ใช้อย่างเยอะนางแต่ไปเลย
นะ ไซส์ใหญ่เยอะมากเลยนะคะนี่แล้วอุ้ยเก่าๆเนี่ยไม่ค่อยมีเลยนะคะไม่รู้ว่าจะยังไงแล้วนะคะไม่รู้จะยังไงแล้วอันนี้กระสอบนี้สวยมากนะคะนี่เป็นนี่คัดสุดยอดแล้วนี่เห็น5ตัวละเนี่ย3
สวยมากสอบนี้สวยมาก
4 5ตัวละเนี่ยอ่ะเดี๋ยวดูเลยนะคะฟับฟับนี่จับตรงนี้เลยนะไม่ได้เลือกไว้ก่อนนะนี่อ่ะเนี่ยไซส์ใหญ่นะคะเนี่ยไม่ใช่นมพี่ปูแล้วเนี่ย
ตัวนี้สวย
เนาะเนี่ยโอ้โหไซส์ใหญ่มากเลย
นมพี่ปูเลยอ่ะ
เนี่ย นมพี่ปูไม่ใช่อย่างนี้ค่ะนี่ไซส์ใหญ่ นมน้อยๆ <laughs> นี่ค่ะนี่
เนี่ยบางทรงสวยมาก
เนี่ยโอ้ตายแล้วแบบน่ารักน่ารักอย่างเงี้ยนะคะเนี่ยเต็มเลยเนี่ยวัยรุ่น เนี่ยไซส์ใหญ่โอ้ยเนี่ยเอาไปขาย10 บาทได้เหรอทุกคนทุกคนนี่ไม่ อย่า เดี๋ยวบอกก่อนนะคะว่าเสื้อของแบบเนี้ยเนี่ยอย่างเงี้ยเขาไม่ซื้อกัน39 บาทนะ59 บาทนะใส่ไม่สบายนะคะอันนี้บอกเลยว่าโอ้โหใส่สบายมากอันนี้ไซส์น่าจะประมาณ46 46 42ประมาณนี้นะคะขั้นต่ำเนี่ยโอ้โหดูทุกคนค่ะแน่นๆอันนี้นี่อันนี้ไซส์พี่ปูอยู่นะคะดูลูกไม้แน่นๆเลยแล้วไม่มีชำรุดเลยนะคะดูสิคะเนี่ยไม่มีชำรุดเลยไม่มีเสียหายเนี่ยดู
หน่อยป้าหนักเลย
เนี่ยดูนะคะดูอ่ะ พอนะคะขอบคุณมากนะคะนี่โอ้ เยอะแยะเลยค่ะนะคะสวยสวยมากเลยนะคะโอเค
สวย
ขอบคุณค่ะ